สวัสดีครับสวัสดีครับ พอกันอีกมือนึงครับนะ นะมาเลี้ยงงัวครับนะ ปล่อยงัวมาคือเก่านะครับนะแต่มื้อนี้มา ว่าจะมาสวนหญ้านี่ครับนะหญ้า พ่อได้กินเลยเล่มแล้วนะครับนะขึ้น งอกเงยพ่อได้กินได้เล่มแล้วเพราะแล้วอยู่ในมือนึงครับเนาะโดยประมาณ พ่อได้พักผ่อนหย่อนใจนะครับบ่ได้ตัดหญ้าแล้วก็เพิ่นออกมา ย่างมากินน้ำกินท่าแล้วก็ นะ กินน้ำกินท่าแล้วก็ เขามากินหญ้านะครับนะ จักมือเอ้าลืมยันหัวพังอย่างเดียว มาแล้วคุณแม่แดง ปุ่นปล่อยไว้อยู่ด้านนอกฟังปุ่นนะเพิ่นเพิ่นย่างมาแล้วนะหลังมาแล้วพุ่น หูทางมาคักนะกินน้ำมาแล้วมั้งทำเนาะ ทางมาหูทางมานะครับเนาะ มาด้านนี้นะเพิ่นก็จะออกมาสวนนี่แหละครับนะ อันนี้เขาก็จะมีการ แข่งเรืออีกบ่กี่มือนะครับนะ อีกวันที่สิบเก้านี่ครับนะ สิบเก้าตุลานี่แหละครับนะ มันก็เลยจัดพื้นที่จัดสถานที่นะครับนะตรงนี้เขาก็ อ่ะ เขาก็จัดสถานที่งูเขากันนะครับนะมา กินหญ้ากินยูซะก่อนมื้อนี้ แปลงหญ้าก็พอได้เล่มอยู่ครับนะ งอกเงยมา เร็ว แม่แดงนำทีมเนาะ เราจะมาก่อนน้ำท่วมนะครับเนาะ น้ำกำลังเข้ามาแล้วนะครับ น้ำเข้ามาแล้วเนาะแม่แดงเข้ามาแล้ว มาทีมงานเข้ามาแล้ว มาแล้ว ลุย ลุยกัน ลุย เล่นกุนๆเลย มาเร็วมาเร็ว คุณทองเข้าไปเข้าไป เอาเร็ว เอาสวนหญ้าอยู่บ้านดื้อแล่นออกบ่ถือปองครับนั่น <laughs> เลยเจอ สั่งสอนไปจักหน่อยแล้วแต่มัน เลยบอกคุ้นกันปานใดนะครับ ไปเอ็มไปเข้าไป ไปเข้าไปเป็นที่เรียบร้อย นะ ครบทีมกันละ นี่ครับนะ หญ้าก็บ่ถือว่ายาวปานใดนะครับเนาะ มันก็มีฝนเนี่ยครับฝนเป็นฝนลิ้นนะครับบ่แม่นว่าฝน จะเทียบว่ามีฝนเลยก็บ่ครับนะเป็นฝนตกปล่อยๆนิดๆครับนะเกือบซุมื้อประมาณบ่ายๆนะครับนั่นนั่นนั่น เย้ อันดับสองของคอกนะครับเนาะ แต่ว่า เราบ่เป็นผู้นำนะครับเนาะแต่ว่าเรื่องเรื่อง อ่า เรื่องอันดับนี่ ตัวเก่งสุดก็เป็นแม่แดงครับนะตัวเก่งตัวที่สองครับน้ำตาลนะครับนะแต่ระดับความเป็นผู้นำนี่ความอยากเป็นก็มีแม่แดงแล้วก็ต่อมาก็เป็นสมโชคนะครับนะ สมโชคนี่ พาหมู่ไปได้นะครับแต่ว่า อ่าน้ำตาลนี่พาหมู่ไปทุชีพ บ่ค่อยนำหมู่นะครับนะแต่เป็นนำหมู่จะเป็นสมโชค สมโชคกับแม่แดงแม่แดงเป็นตัวนำหลักนะครับนะแม่คอกหลัก ซึ่งจะเปรียบเทียบคือโอมาอันดับสองนะ นี่แม่ของ บุญโฮมเนี่ยเป็นแม่นวลนี่มาอันดับหนึ่งนะครับนะซึ่งแม่นวลอันนี้ไปแล้วนะครับนะ ไปดีแล้วแต่เพิ่นอยู่คอกนะครับนะ หญ้าก็มีพอได้กินซ้ำนี่แหละครับนะ พอได้กินแค่นี้นะครับนะ โอ้ ก่อนน้ำจะเข้านะครับต้องมากินสักก่อนนะครับนะอย่าน้ำเขาน้ำนะครับนะ ตอนนี้อัดดอกนี่ นี่ครับน้ำเต็มแล้วครับนี่ น้ำเต็มด้านล่างนะ น้ำล้นฟังครับจะล้นฟังแล้วนะครับนี่ฟังสูงฟังต่ำนี่ก็น่าจะฟังพูนเขามาแล้วนะครับจากมูลนะครับ โอ้น้ำตรงนี้กินไม่ได้นะครับ กินได้ไหม น้ำตรงนี้ตรงนี้เป็นน้ำฝนนะครับนะ น้ำฝนนี่มันท่านได้เขาหาน้ำเขานี่จะเต็มมานี่เต็มนี่แล้วก็จะเต็มขึ้นมานี่ครับนะ นี่ก็ อยากแน่จักหน่อยครับนะ อย่าคนมาเสียบไว้นี่ บ่ยั่งนะครับเนาะที่ที่ที่อยู่นี่เป็นพวกอ่า เอารากมาปลูกนะขุดเป็นกอมาปลูกครับนะแบ่งเป็นกอนี่จะอยู่นะครับคงทนแต่ว่า เอามาเสียบนี่ครับ เอามาเสียบเสียบเสียบตัดเสียบตัดเสียบนี่ งัวมันถอนขึ้นนะครับนะมันถอนขึ้นเมิดนะปล่อยแปลงแล้วมันถอนขึ้นเมิดครับ หญ้าในอันโซนนั่นนะครับเนาะ แล้วก็โซนนั่นครับนะหญ้าใน อ่ะกดหญ้าในกับโซนนั่นนี่ก็มีผสมนี่โซนนี้ เอ่อ เอ่อตัวนี้เป็น ใช่สามกินอยู่กับโซนหญ้าในครับนี่หญ้าใน แกมแกมอ่าหญ้าคนครับ หญ้าในเอามาจากสวนน้องสาวนะครับมาปลูกนะครับ ก็เกิดดีกันครับเนาะ เกิดดีขึ้นกัน แต่ว่า จะให้ทนเหยียบย่ำนี่ต้องยกให้เป็นแพงโกลานะครับนะ แพงโกลาเป็นหญ้าที่ทนเหยียบย่ำทนแรงนะครับนะ อันดับหนึ่งเลยสำหรับSanMinifarmนะ ที่ปล่อยแปลงว่านี่ อันดับหนึ่งเลยดินทรายนะครับนะ ดินทรายด้วยนะครับดินทรายแล้วก็ เอ่อ เป็นดินเค็มนะครับนะดินเอือดนะครับเอินดินดินดินโป่งนะครับนะดินใต้ใต้น้ำนี่ครับใต้บ่อนี่ เป็นหลอกแล้วก็เอามาถมนะครับนะเค็มนะปรับปรุงดินอยู่ตั้งหลายปีสามปีนะครับซึ่งจะได้ประมาณนี้นะปรับปรุงดินอยู่สามปีนะครับเนี่ย ได้แค่นี้แหละเนาะ อันนี้ก็เป็นดินทรายแต่ว่าทรายโน่นครับนี่ไม่มีปัญหาครับดินนี่ไม่ได้ปรับปรุงแต่ว่ามาถมครับนะ นี่เป็นที่ทรายโน่นครับนะที่โน่น นี่ครับ ตัวนี้เป็นเป็นทรายทั่วไปครับนะ ทรายดินล้วน นี่ขาดตะน้ำครับนะสูงเกินไปน้ำบ่ทั่วถึงมีแต่น้ำฝนนะครับไม่เคยได้สูบน้ำสูบน้ำใส่นะครับนะ น้ำฝนล้วนๆนะครับนะที่กอกอนี่เป็น ขี้งัวเพิ่นอันนี้ลงก็เป็นกอแพงโกลาครับ แพงโกลาเอามาปลูกนี่ก็ขุดขุดตอขุดตอมาฝังฝังฝังใหญ่ๆนะครับตอนแรกก็มาปั้นก่อนครับนะปั้นแห้งๆนะมันถมแล้วมันเกิดครับนะ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นนี่ครับ หญ้าในครับนะ หญ้าใน โดนถอนไปก็บ่ค่อยแพร่ปานใดครับหญ้าในเป็นกระจุก สุดท้ายเป็นแพงโกลาครับที่ยึดพื้นที่หญ้าในนะครับนะถ้าปล่อยแปลงนี่หญ้าในก็ตายได้นะครับนะ สู้แพงโกลาบ่ได้ครับ ถ้าปล่อยแปลงก็มีในนะครับนี่ ปล่อยแปลงงัวยำมือดูถอนก็จะนี่ครับหญ้าในนะครับเนี่ย นี่ แปลงหญ้าในนี่ หญ้าในผสมมา ถ้าปล่อยแปลงนี่เป็นแพงโกลาทนสุดนะครับนะแพงโกลานี่ อันดับหนึ่งเลย นะนี่มีในผสมนะพุดต่อพุดกอมาผสมไป นะ โอ้ โอ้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  นะครับนะ อ่ะ พอได้กินอยู่ครับมื้อนี้นะสำหรับช่วงที่น้ำท่วมบางทีแล้วก็ เอ่อ หญ้าหายากนะครับนะก็ ซำนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับผ่านไปมื้อนึงมื้ออยู่ครับนี่ พอได้แล้วอยู่นะ เป็นทองเฮา อ่ะ โอ้ยเอาไปเบิ่งจักหน่อยนะครับ อากาศร้อนถ้าเพิ่นบ่ตัดนะจะพามาดู อ่าท่อฝันจักหน่อยซะ นี่ครับ ท่อฝันนะ ใกล้มื้อแล้วครับเดือนหน้ากลางเดือนสิบเจ็ด พฤศจิกายนนะครับทอฝัน มันจะมีข่าวดีนะครับนะ ทอฝันเฮา หางยางที่ล่ะ นี่ครับ โอ้ยร้อนครับร้อนมันร้อนครับมันร้อน อากาศร้อนครับนะ ล่าน่าจะบายแหละครับนะ ช่วงนี้ก็จะปล่อยออกมาเที่ยงครับนะไปมาที่นี่ก็อาจจะ มาเรื่อยๆอาจจะบ่ายโมงนะครับนะ นี่ครับน้ำระดับน้ำอยู่ไกลขาวๆมีแต่น้ำครับนะ เอาคลิปนี้พอๆซ้ำนี้แล้วครับนะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจนะครับนะสู้กันไปทีมงานงัวครับนะ SanMinifarm ฝนบ่ตกแต่ก็มีน้ำครับนะ แล้วก็จึงได้ถือมีบ่เลี้ยงก็ดีใจน้ำครับ SanMinifarm ปล่อยไหลทุ่งปีนี้ก็รอเบิ่งสภาพน้ำเหมือนกันครับนะแต่ว่าโซนปล่อยไหลทุ่งบ่น่าจะมีปัญหานะครับน้ำอาจจะบ่ถึงครับนะแต่ว่าโซนแถวหลังบ้าน SanMinifarm ไก่มูลไก่ท่ามก็อาจจะอาจจะน้ำท่วมนะครับนะ น้ำท่วมฟางอาจจะมีมีการหายากอยู่ครับนะฟางนะขอบคุณท่านที่มารับชมครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ